เป่าปากช่วยหายใจสอง
ไม่ต้องเป่าพี่ อ่าไม่ต้องเป่า ถ้าเป็นตัวที่ไม่เป่าเลยปัจจุบันไม่เป่านะ ปั๊มไป จะดูหรือจะเป่าดี ทำไม่ไหวบอกเปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนเพื่อนใครมาเปลี่ยนเปลี่ยนเลยใครรอเปลี่ยนเปลี่ยน อัดไป
เป่าปากช่วยหายใจสองครั้ง
ยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่น อีกเปลี่ยนไหมเปลี่ยน เฮ้ยบล็อกคอด้วย
เป่าปากช่วยหายใจสองครั้ง
ไม่ต้องเป่า ไปต่อ
กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ
อ่า มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อย ประมาณสักสี่รอบประมาณสักสองนาทีได้
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วยขณะเครื่องทำการวิเคราะห์
อ่ามันก็ประมวลอีกแล้วประมวลต่ออีกครั้งหนึ่ง
กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ ไม่แนะนำให้ทำการช็อก
อ้าวแนะนำแล้ว
แนะนำให้เริ่มทำการ ซี พี อาร์ ทันที ปั๊มหัวใจโดยกดหน้าอก
อ่า
สามสิบ ครั้งเป่าปากช่วยหายใจสองครั้ง
เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้